สวัสดีครับ วันนี้ผมเบนซ์ Streamline นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อาณาจักรของ Streamline นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถซีรีส์ neptune นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เรามีเนี่ยซีรีส์ neptune ก็จะมีขนาด สี่ เมตร ห้า เมตร หก เมตร หลักๆ แล้วจะเป็น วัสดุสแตนเลสนะครับ แล้วก็จะมีอีกวัสดุ material หนึ่งก็คือจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อย่างคันขวาเราจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะเป็นผิว matte หรือว่าผิวด้านนะครับ ก็เดี๋ยวตามผมมานะครับ ก็จะเริ่มจากคันที่ สี่ เมตรก่อนนะครับ ว่ามีลักษณะยังไงความกว้างยาวสูงประมาณไหนนะครับอ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อ่าหน้ารถของคัน neptune นะครับ ขนาดคันนี้เขาเป็นขนาดเล็กที่สุดที่เราทำนะครับ ก็คือขนาด สี่ เมตร หนึ่งเพลาสองล้อนะครับ ความยาวของตัวรถนะครับตามสเปคแล้วเนี่ยตัวตัวรถเนี่ยนะก็อยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ ไม่รวมหัวลากนะครับ ถ้ารวมหัวลากไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นความยาวรวมอยู่ที่ ห้าเมตรสามสิบนะครับ ส่วนความกว้างนี่อยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ ครับ ส่วนผิวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ก็จะได้เป็นผิวเงางามแบบนี้เลยนะครับ รุ่น standard อุปกรณ์ไฟนะครับ ก็จะมีไฟโคมไฟตรงหน้าต่างในสองจุด ซ้ายขวา อย่างละสองจุด ข้างในอีกสองจุด แล้วก็จะมี track light นะครับ ก็ส่องสว่างในยามค่ำคืนได้ ค่อนข้างเยอะเลย ครับผม ก็ ตัวหน้าต่างบานนี้นะครับ ก็จะมี ความ ยาวนะครับอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะครับ ความสูงอยู่ที่เก้าสิบห้าเซนครับ อ่าเดี๋ยวขยับมาดู ด้านหน้านะครับอ่าด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จะมีช่องเก็บของด้านหน้านะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ก็สามารถเก็บอะไรได้บ้างนะครับ ก็อุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นคอมแอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู นี่ครับ เทรลเลอร์ของเรานะครับก็จะมีเรื่องระบบเบรกด้วยครับ ก็จะเป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นช่อง service เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ อุปกรณ์นะครับ หัวลากตัวนี้ก็จะเป็นของ อัลโกนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ของเยอรมันนะครับ รวมทั้งไอ้ตัวล้อที่อยู่ด้านหน้านะครับ ไว้สำหรับขยับ ตัวรถไปด้านซ้ายขวาหรือว่าหน้าหลังนะครับ แล้วก็ขาค้ำตัวนี้ก็เป็น ขาค้ำแข็งแรงเลยนะครับสำหรับเวลาเราจอดรถแล้วก็ค้ำด้านหน้า ส่วน ใต้รถเนี่ยก็จะมีขาค้ำทั้งหมดสี่ สี่ตัวสี่จุดนะครับ ก็กระจายน้ำหนักกันเท่าๆกันนะครับ เพื่อความแข็งแรงของตัวรถ มุมนี้นะครับมุมนี้ก็จะเป็นปลั๊ก power นะครับ ของทางเรานี่ก็จะใช้ปลั๊ก power ของยี่ห้อ พี ซี เอ พี ซี อี นะครับ ขนาด สามสิบสอง แอมป์ครับ โอเค เรามาดูด้านขวาของตัวรถนะครับ ก็จะเหมือนทางด้านด้านซ้ายเลยก็จะมี ประตูหน้าต่างนี่นะครับที่สามารถ ทำเป็นเปิดเป็นเป็นเป็น foodtruck นะครับก็ขนาดเท่ากันเลยนะครับเมตรเก้าสิบคูณเก้าสิบห้าเซน เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูนะครับว่าขั้นตอนการปิดนี้เป็นแบบไหนการจะปิดเปิดหน้าต่าง ตัว neptune นะครับก็ต้องต้องใช้ตัวไม้สแตนเลสนะครับตัวไม้สแตนเลสเนี่ยเราก็แถมมากับตัวรถแล้วนะครับก็ แขวนอยู่ทางด้านหลังตัวรถใกล้กับประตูนะครับตัวไม้นะครับก็ทำจากวัสดุสแตนเลสนะครับไว้ไว้สำหรับเปิดปิดตัวหน้าต่างนะครับของตัวรถขั้นตอนปิดง่ายๆนะครับข้างบนก็จะมีหูเกี่ยวนะครับเราก็เอาหูเกี่ยว ของตัวไม้นะครับเกี่ยวกับตัวรถ เราก็ดึงลงมาครับ โอเคเราด้านข้างเนี่ยครับก็จะมี จะมีตัวล็อกนะครับเราก็กดล็อก ซ้ายขวาครับ แบบนี้ ก็ทำการล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อกับยางของเรานะครับก็จะเป็นขอบสิบห้านะครับ ถ้าเป็น neptune ขนาดสี่เมตรก็จะมาพร้อมกับเพลาเดี่ยวนะครับสองล้อขอบสิบห้าตัวนี้ก็จะได้ยางบริดจสโตนบรรทุกนะครับสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้าไปด้วย ส่วนทางด้านหลังนะครับก็จะมีเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับตรงมือผมก็คือจะเป็นจะเป็นไฟส่องสว่างนะครับเวลาเราลากเทรลเลอร์ไปตรงนี้ก็จะติดนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ แล้วก็ไฟหรี่ครับส่วนด้านล่างนี้ครับก็จะเป็นบันไดสามารถพับเก็บได้นะครับ ทางแบบนี้นะครับถ้าเวลาเราจะพับเก็บ เวลาเราไม่ได้ใช้แล้วก็พับเก็บขึ้นไปนะครับ ประตูทางเข้านะครับก็เป็นประตูทางเข้าขนาดใหญ่นะครับสูงประมาณเมตรเก้าสิบกว่านะครับความกว้างก็อยู่ เกือบเกือบสองเมตรนะครับก็สามารถ ขนของขึ้นลงได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวเราอ่าขึ้นมาดู ภายในคันนี้กันนะครับคันนี้เนี่ยก็ความยาวที่บอกไปแล้วนะครับก็ประมาณสี่เมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับ ก็ รวมๆนะครับรถ standard คันนี้เป็น standard เลยครับก็จะมาพร้อมกับทั้งระบบไฟนะครับขนาด สามสิบสองแอมป์นะครับแล้วก็จะมี track light นะครับสองฝั่งแล้วก็มีโคมไฟนะครับรอบคันเลยนะครับที่อยู่ด้านบนนี้ครับก็พื้นนะครับก็จะเป็นพื้นอลูมิเนียมนะครับลายตาไก่นะครับตัวนี้ก็จะแบบทนทานรักษาง่ายครับ จุดปลั๊กของเรานะครับก็ จะมีค่อนข้างหลายจุดนะครับทั้งทางซ้ายทางด้านขวาแล้วก็จะมีจุดปลั๊กแยกที่รองรับ การใช้ไฟขนาดใหญ่สำหรับเครื่องครัวที่ต้องใช้ไฟเยอะเช่น เครื่องเครื่อง เครื่องเตาอุ่นอาหารอะไรเงี้ยครับที่ต้องใช้ไฟระดับ สองพัน สามพัน วัตต์นะครับก็สามารถใช้ในรถคันนี้ได้ครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ตู้นะครับคอน sumer นะครับของ Schneider นะครับก็ทั้งหมดก็จะมีเบรกเกอร์หกลูกนะครับแล้วก็จะมี main หนึ่งชุดครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สำหรับลูกค้าที่อยากจะติดตั้งกับตัวแอร์นะครับวันนี้ตัวรถเราก็สามารถมี option เสริมว่ายึดกับแอร์อยู่ตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ต้องการ option เสริมอีกอย่างหนึ่งคืออยากต้องการบานเลื่อนเป็นเป็นกระจกนะเราก็สามารถทำได้นะครับ ก็ปิดได้สองฝั่งเลย ครับ รวมทางด้านหลังคาก็จะมีชุดระบายอากาศนะครับ ก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ก็สามารถเอากลิ่น อากาศเข้าหรือออกได้เลยนะครับ ก็สามารถทำได้ตัวนี้ อยู่ที่เราจะเลือกเลยว่า จะเอาอากาศเข้ามาหรือว่าจะดูดอากาศออกไปครับ ก็ สามารถกดปุ่มได้ด้วย เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูคัน หก เมตรทั้งสองแบบเลยนะครับ เป็นผิวสแตนเลสกับผิวอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ คันที่สองที่เราจะมารีวิวนะครับ ก็จะเป็น neptune นะครับ ผิวสแตนเลสขนาด หก เมตรนะครับ ขนาด หก เมตรเนี่ยนะครับ ถ้ารวมหัวลากด้วยก็จะอยู่ รวมเลยนะครับ คือ เจ็ด เมตร สามสิบ นะครับ ขนาด ห้า เมตร กับขนาด หก เมตรนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเพลานะครับ สองเพลาสี่ล้อนะครับ แล้วก็จะได้ตัวหน้าต่างที่ กว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดนะครับว่าหน้าต่างเนี่ยครับ ความยาวของหน้าต่างอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่ ความสูงของหน้าต่างตัว สี่ เมตร ห้า เมตร หก เมตร ก็จะเท่ากันนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ เซน ส่วนความยาวนะครับของหน้าต่างบานนี้ก็อยู่ที่ สอง เมตร เก้าสิบ นะครับ ส่วน option หลักๆอย่างอื่นนะครับ ก็ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็จะมีขาตั้ง สี่ล้อนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ไฟทั้งหมดก็จะใกล้เคียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ว่าตัว หก เมตรน่ะ จะใหญ่ขนาดไหนนะครับอ๋อดูจากขนาดเนี่ยใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีก สอง เมตรเนี่ยความความยาวเนี่ยรู้สึกว่า จะ หมอบครัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ครับความกว้างก็ จะขนาดเท่ากันนะครับอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องความยาวนะครับ จะสรุป neptune นะครับขนาด สี่ เมตร ห้า เมตรให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ สี่ เมตรเนี่ยก็จะได้หนึ่งเพลาสองล้อนะครับส่วนขนาด ห้า เมตรกับ หก เมตรนะครับก็จะได้สองเพลาสี่ล้อเราก็จะมาพร้อมหน้าต่างสองบานที่ขนาดใหญ่กว่านะครับหน้าต่างก็อยู่ถ้าเป็น ห้า เมตรกับ หก เมตรอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบคูณเก้าสิบห้าเซนนะครับส่วน สี่ เมตรนะครับก็หน้าต่างก็จะอยู่หนึ่งเมตรเก้าสิบคูณเก้าสิบห้าเซนนะครับส่วนน้ำหนักนะครับก็จะต่างกันไม่มากนะครับตัว สองล้อนะครับหนึ่งเพลาน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ครับส่วนตัวสี่ล้อก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปที่เราจะรีวิวนะครับก็จะเป็นอีกสเปคหนึ่งนะครับก็จะเป็นจากผิวสแตนเลสนะครับเราก็จะไปใช้เป็นผิวอลูมิเนียมนะครับขนาดนะครับก็จะเป็นหกเมตรนะครับสองเพลาสี่ล้อ ส่วนหน้าต่างนะครับคันนี้ก็จะมีเรื่องการ custom ที่เพิ่มขึ้นมาคือหน้าต่างหนึ่งบานนะครับก็จะเป็นหน้าต่างครึ่งบานอีกบานหนึ่งครับจะเป็นหน้าต่างเต็มบานเดี๋ยวลองไปดูตัวจริงนะครับว่าจะใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลย ตัวนี้นะครับก็จะเป็น neptune อีกรุ่นนะครับก็เป็น neptune ผิว matte นะครับที่ทำจากอลูมิเนียมก็จะเป็นผิวด้านแบบนี้นะครับก็จะแตกต่างจาก neptune ที่ใช้วัสดุสแตนเลสนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าเออ รถ Streamline นะครับแตกต่างจากรถจีนยังไงนะครับ Streamline นะครับใช้วัสดุที่ดีกว่านะครับมาตรฐานโรงงานที่ที่ไทยเลยนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะเป็นเกรดมาตรฐานเลยนะครับมอกนะครับผ่านการรับรองเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างทั้งหมดนะครับก็จะมีโครงสร้างมีเสานะครับเป็นโครงสร้างเหล็ก ขึ้นด้วยแผ่นอลูมิเนียมนะครับแปะเข้าไปแล้วก็จะเป็นโครงสร้างสองชั้นนะครับปกติเนี่ยเทรลเลอร์ทั่วไปนะครับที่เป็นคล้ายๆทรงนี้ก็จะทำเป็นเป็นแบบชั้นเดียวแล้วก็ไม่มี insulation หรือว่าฉนวนกันความร้อนนะแต่แต่คันนี้ก็จะมีฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับแล้วก็จะมีความหนาที่เป็นความหนาที่มาตรฐานด้วยนะครับก็จะมีผิวสองชั้นด้านนอกแล้วด้านในนะครับส่วนหลังคานะครับก็ผิวแบบนี้ก็จะสะท้อนความร้อนออกไปด้วยนะครับ ก็เรื่องระบบไฟนะครับเราก็จะมีการเดินระบบไฟนะครับที่เป็น ระเบียบเรียบร้อยนะครับก็จะมีท่อ อี เอ็ม ที นะครับเข้ากับตู้ไฟที่เป็นมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับอีกเรื่องนึงนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยครับก็จะแตกต่างจากรุ่นอื่นคือจะได้หน้าต่างที่บานใหญ่สำหรับ ธุรกิจนะครับหรือว่าบริษัทห้างร้านหรือว่าแบรนด์ต่างๆที่ต้องการแบบเปิดกว้างสามารถให้ทางลูกค้าเนี่ยครับ เดินเดินเดินขึ้นเพื่อจะไปสัมผัสสินค้าด้านบนตัวรถได้คันนี้นะครับก็จะมีความยาวนะครับหรือความกว้างนะครับของตัวหน้าต่างบานเนี่ยอยู่ที่ สองเมตรแปดสิบนะครับความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบสองถึงแปดสิบสามนะครับตัวผมสูงประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบสี่นะครับก็ ไม่ติดนะครับก็จะมี headroom นะครับตรงนี้ก็จะเหลือๆอยู่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าที่ออกรถจากทาง Streamline เขาก็จะไปทำเป็น stage นะครับหรือว่าทางขึ้นนะครับที่กว้างขึ้นก็สามารถขยายตัวพื้นจากตัวรถเนี่ยไปได้อีกนะครับ สองถึงสาม เมตรก็ทำให้ขนาดการใช้สอยในตัวรถนะครับเพิ่มมากขึ้น คันนี้นะครับ หน้าต่างฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบเปิดเต็มนะครับส่วนหน้าต่างฝั่งขวานะครับก็จะเป็นแบบครึ่งบานนะครับเช่นเดียวกับตัวหกเมตรเลย หน้าต่างรุ่นนี้นะครับสมมุติว่าเราจะปิดนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้านนอกนะครับเราก็ปิดลงมาได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะล็อกเนี่ยเราต้องล็อกจากทางด้านนอกเท่านั้นนะครับเพื่อความ ปลอดภัยนะครับ ก็ภายในก็จะมีหัวเกี่ยวนะครับแล้วก็มีโซ่เราก็ถอดหัวเกี่ยวกับโซ่เข้าไปก็ปล่อยได้เลยครับ ก็ไว้สำหรับเวลาฝนตกนะครับแล้วเราปิดไม่ทันเราก็ดึงลงมาได้เลย เราก็ไปล็อกจากทางด้านนอกอีกครั้งหนึ่ง การเดินสายไฟของเรานะครับเราก็จะแบ่งไปเลยนะครับว่าเป็น สายไฟส่องสว่าง ด้านหน้าด้านหลังนะครับ หรือว่าด้านนอกนะครับ ก็จะแยกกันอย่างชัดเจน ส่วนปลั๊กก็จะแยกชัดเจนนะครับ เป็นซ้ายหรือขวา เพราะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราจะมาจ้ำสายไฟจะเพิ่มสายไฟนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกปลั๊กเต้ารับต่างๆนะครับ ก็จะทำได้โดยง่าย แต่ถ้าเป็นของแบรนด์อื่น หรือว่าที่ ยี่ห้ออื่นนะครับ ที่เขาทำฝังอยู่ใน ในตัวโครงรถเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะครับ หรือว่าการซ่อมบำรุงต่างๆนะครับ ก็ได้ได้ง่ายนะครับ โดยการถอดท่อนะครับต่างๆ แล้วก็ซ่อมเป็นสายเป็นจุดๆเป็นเส้นๆได้เลย ไม่ต้องรื้อแผงของรถออกมาทั้งหมดเลย เรื่องการเดินสายนะครับ เรื่องเรื่องท่อนะครับ เราก็ใช้ท่อ อี เอ็ม ที นะครับ เรื่องการเก็บงานนะครับ เราก็จะมีความประณีตกว่ารถของแบรนด์ยี่ห้ออื่น หรือว่าเป็นแบรนด์นำเข้าจากจีนนะครับ แล้วก็เราก็สามารถจะเรื่องการจ้ำไฟเพิ่มต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรถของทาง Streamline ในซีรีส์ของทาง neptune นะครับ จุดเด่นของทาง Streamline นะครับของเราก็จะ มีโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ ระบบไฟเราก็สามารถจะกำหนดได้นะครับ ว่าจะเป็น หนึ่ง เฟส สามสิบสอง แอมป์ หรือจะเป็น หนึ่ง เฟส หกสิบสาม แอมป์ รวมทั้งจะเป็นระบบ สาม เฟสนะครับ เหมือนครัวขนาดใหญ่ๆนะครับ ทาง Streamline เราก็จัดทำได้ รวมทั้งมีทั้งอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวทางครัวนะครับ ก็สามารถ custom จากทาง Streamline เราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น hood นะครับ หรือว่าครัวสแตนเลสนะครับ เกรดต่างๆ สามศูนย์สี่ สามศูนย์หก ก็สามารถ custom เข้ามาได้เลยนะครับ ถ้า หก เมตรนะครับ ก็ยังไม่สะใจนะครับ เราก็สามารถ custom ให้เป็น แปด เมตร เก้า เมตร เป็น สามเพลาหกล้อก็ได้นะครับ ก็จะติดพวกเครื่องเครื่องครัวต่างๆ แล้วก็ทำไฟให้เป็นระบบใหญ่แบบ สาม เฟส แบบครัวครัวกลางใหญ่ๆได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ตอนนี้เรามีรถพร้อมส่งเลยนะครับ ก็คือจะมี สี่ เมตรนะครับ แล้วก็จะมี หก เมตรครับ ก็ติดต่อมาทางเพจนะครับ ทางเพจ Facebook นะครับ Streamline Thailand รวมทั้ง ไลน์ แอดนะครับ ก็เป็น at streamline นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางเพจใน Facebook นะครับ Streamline Thailand แล้วก็จะมีทางช่องทางทาง ไลน์ นะครับ ก็เป็น at streamline นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ เรามีทีมงานตอบทุกคำถามให้กับทางลูกค้าครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ เราขอฝากนะครับช่องทางการติดตามนะครับ ก็เป็น Facebook Streamline Thailand นะครับ แล้วก็จะเป็น Youtube นะครับ Streamline Thailand เช่นเดียวกันครับ วันนี้ผมเบนซ์ Streamline ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ